จริงกีฬา IDPA นะคะมันไม่ใช่แค่กีฬาแต่คือมันยังสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับงานในอาชีพได้ด้วยอะค่ะ สวัสดีค่ะ สิบตำรวจโทหญิงสมฤทัยรองทองค่ะ ชื่อเล่นปีใหม่ค่ะ การที่ทำนะคะก็จะเป็นยิงปืนค่ะหลักๆเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็เป็นนักกีฬายิงปืนของทีมบูนะคะแต่จริงๆก่อนหน้านี้ค่ะก่อนที่จะเป็นนักกีฬาของทีมบูค่ะก็ หนูว่าลงแข่งขันเป็นเหมือนกีฬา IDPA มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะแล้วก็เหมือนได้รับการสนับสนุนปืนจากร้านปืนอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ล่าสุดนี้ก็คือเพิ่งได้รับ การแต่งตั้งให้เป็นนักกีฬาทีมบูไทยแลนด์ค่ะ ตอนแรกมีเพื่อนเพื่อนที่เป็นตำรวจด้วยกันค่ะก็ชวนไปยิงปืนใช่ไหมคะแต่ว่าก็ตอนนั้นก็ยังแบบ กล้าๆกลัวๆไม่กล้าแข่งกลัวแข่งแล้วไม่ชนะจะแบบเฟลหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอตอนหลังเนี่ยก็มีพี่ที่เขาเป็นเจ้าของงานยิงปืนก็บอกว่าเฮ้ยแบบอยากลองให้เชิญมาลองเล่นกีฬาชนิดนี้ดูเพราะว่าจริงๆกีฬา IDPA นะคะเป็นการป้องกันตัว ในสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะเกิดขึ้นซึ่งหนูก็เลยมองว่ามันสอดคล้องกับงานในหน้าที่ของหนูอะค่ะว่าโอเคมันเป็นการคิดแผนในระหว่างการ การ brief stage การเริ่มแข่งขันมันไม่ใช่แค่กีฬาแต่คือมันยังสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับงานในอาชีพได้ด้วยอะค่ะ เริ่มเรียนรู้กติกาก่อนว่าในการแข่งขันเนี่ยมีอะไรบ้างมีกี่ division มีปืนอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเหมือนลองปืนแรกปืนสั้นไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีการลอง เอส เอ็ม จี ปืนยาวปืนอ่าปืนกลมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับว่าเราสามารถเล่นได้ทุกปืนแบบไม่มีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพี่เขาก็เลยแบบว่าเวลาที่มีคลาสเรียนอย่างเงี้ยค่ะก็จะให้เราไปเริ่มไปเรียนคลาสปืนสั้นคลาสปืนยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยฝึกฝนมาตลอดค่ะ จริงๆแล้วใน กีฬายิงปืน IDPA นะคะก็หนูมองว่ามันค่อนข้างที่จะตรงโจทย์สำหรับคนที่เป็นเจ้าหน้าที่อะค่ะแล้วก็มัน support ในเรื่องของงานไหม support มากค่ะเพราะว่า เหมือนเราก็สามารถนำความรู้ตรงนี้ที่เป็นกีฬาค่ะไปถ่ายทอดต่อให้เจ้าหน้าที่ได้ด้วยค่ะเพราะว่ากีฬา IDPA เนี่ยคือมันเป็นการจำลองสถานการณ์โดยตรงสำหรับเจ้าหน้าที่อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยมองว่าอันเนี้ยหนูหนูฝึกไปเล่นไปเนี่ยมันมีแต่เป็นส่วนดีให้กับทั้งตัวหนูแล้วก็ตัวค่ะว่าคนที่หนูจะไปเอาไปถ่ายทอดต่ออย่างนี้ด้วยค่ะ การทาบทามจากท่านโฆษกตลนะคะค่ะก็ให้มาร่วมทำกิจกรรมเป็นหนึ่งในทีม The Cop Next Gen ค่ะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับคนรุ่นใหม่เนี่ยได้เข้าถึงตำรวจได้มากขึ้นค่ะเราก็จะเป็นตำรวจรุ่นใหม่อะค่ะที่จะเป็นตัวสื่อตัวกลางในการประชาสัมพันธ์แล้วก็เวลาที่มีกิจกรรมดีๆของตลเนี่ยเราก็จะเป็นตัวประชาสัมพันธ์ให้กับตลอีก กิจกรรมอีกอันนึงที่เล่นก็คือเป็น SUP board อะค่ะเป็นเขาเรียกเป็นบอร์ดแล้วก็จะมีเหมือนเป็นไม้เป็นไม้พายอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยค่ะจริงๆกีฬาเนี้ยเล่นตามเพื่อนตอนแรกเห็นเพื่อนมันเล่นก็เลยเออไปเล่นตามตอนที่มันยังไม่ค่อยบูมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีที่เล่นอยู่สองที่ก็คือมีที่ประจวบแล้วก็มีที่อ่าสัตหีบสองที่อะค่ะจะไปเล่นทุกวันเสาร์พยายามเหมือนจัดเวลาว่างตัวเองแล้วก็แบบไปหากิจกรรมทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ มันสนุกคือมันได้ challenge ตัวเองตรงที่ว่าเราสามารถเอ่อ พายข้ามจากเกาะหนึ่งไปอีกเกาะหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะซึ่งระยะซึ่งระยะทางก็ เกือบเกือบสิบกิโลไปกลับอะค่ะใช่ค่ะจริงๆมันเหนื่อยมากเพราะว่าไอตอนขาออกไปจากเกาะเนี่ยคือมันมีแรงส่งคือมีแรงลมผลักออกไปแต่ว่าไอตอนขากลับที่ว่าจะกลับมาที่เกาะเดิมเนี่ย มันเหมือนมันเป็นไปไปต้านลมกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันต้องใช้เหมือนกำลังเรื่องแขนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างมากพอสมควรค่ะแต่ว่าหนูก็มองว่าหนูว่าได้ใช้ประโยชน์เพราะว่าหนูต้องไปยิงปืนอีกแล้วหนูก็ใช้แขนเนี่ยพายซับมันก็เลยแบบว่าเป็นกีฬาที่ค่อนข้างแบบสอดคล้องกันอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชอบ วันนั้นที่แข่งนะคะก็เป็นอ่าเป็นแมตช์เขาเรียกว่าเป็นแมตช์สองปืนค่ะ เป็น multi-gun ก็คือเป็นความถนัดในปืนสองปืนก็คือเป็นปืนสั้นแล้วก็เป็นปืนยาวค่ะ ก็คือวันนั้นใช้ปืนสองประเภทก็คือเป็นปืนสั้นใช้บูหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้เบเนลี เอ็ม ทู ค่ะ เป็นลูกซองปืนยาวค่ะ ก็ในแมตช์จะมีทั้งหมดแปด stage ก็คือแปดสนามอะค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ วันนั้นได้รางวัลเป็น Division G ค่ะ เป็น Lady Shotgun ค่ะ ก็คือเป็นชนะในเรื่องของปืนลูกซองอะค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่ารอบนี้ค่ะ สปอนเซอร์ก็ให้ปืนมาทั้งสองกระบอกเลยค่ะทำผลงานให้เขาได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นหนึ่งนักกีฬาของทีมบูไทยแลนด์แล้วค่ะ ก็อยากจะขออนุญาตก็ฝากเนื้อฝากตัวนะคะกับทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ก็จะมีแมตช์แข่งต่อไปเป็นงานมารีนทีกันค่ะที่สัตหีบค่ะ ก็อยากขอบคุณนะคะ ร้านปืนมิตรภาพค่ะที่สนับสนุนปืนนะคะ ให้ใช้ในการแข่งขันค่ะ